เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุด 25 มิถุนายนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกร เกษตรกรกระอักนะคะ พาณิชย์ไฟเขียวขึ้นราคาปุ๋ย หลังจากที่วันนี้แอดได้อัปเดตข่าวที่ว่าพาณิชย์แจ้งข่าวดีรับซื้อปุ๋ยราคาพิเศษจากซาอุดิอาระเบีย ประมาณ 800,000 ตันนะคะ ปุ๋ยฉุดไม่อยู่นะคะ พาณิชย์ไฟเขียวผู้ประกอบการปรับขึ้นราคาตามต้นทุนวัตถุดิบนำเข้าป้องกันปัญหาปุ๋ยขาดแคลน ชี้กระทบราคาจำหน่ายปลีกน้อยที่สุด และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนายจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายใน ได้กล่าวว่ากรมได้อนุมัติให้มีการปรับราคาปุ๋ยหน้าโรงงานหลายสูตรตามที่ผู้ผลิตผู้นำเข้าเสนอมา โดยเป็นการปรับให้สอดคล้องกับต้นทุนการนำเข้าวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตามราคาในตลาดโลกจากหลายปัจจัย โดยเฉพาะสงครามรัสเซียและยูเครนที่เราได้ทราบกันอยู่นะคะ ราคาพลังงานเชื้อเพลิงที่ปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลก ซึ่งส่งผลกระทบทั้งต้นทุนวัตถุดิบและค่าขนส่งนะคะ ค่าขนส่งก็จะเกี่ยวเนื่องกับพวกราคาน้ำมันเนาะ และยังมีค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงนะคะ ซึ่งปัจจุบันไทยพึ่งพาการนำเข้าปุ๋ยจากต่างประเทศเกือบ 100% ดังนั้นเพื่อให้ผู้ผลิตผู้นำเข้าสามารถนำปุ๋ยเข้ามาจำหน่ายให้แก่เกษตรกรได้ และป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการขาดแคลนปุ๋ย จึงจำเป็นต้องมีการปรับราคานะคะ และอย่างไรก็ตามนะคะ กรมจะติดตามและกำกับดูแลปริมาณ และราคาอย่างใกล้ชิดให้มีปริมาณเพียงพอ และมีผลกระทบกับราคาจำหน่ายปลีกให้น้อยที่สุดนะคะ ส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆที่อยู่ในบัญชี สินค้าจำเป็น 18 รายการนั้นยืนยันว่ายังไม่มีการอนุมัติให้ปรับขึ้นราคาโดยกรมจะได้ขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการช่วยตรึงราคาออกไปก่อนนะคะ แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรในเช้าวันหยุดนะคะ เกษตรกรกระอักหลังพาณิชย์ไฟเขียวขึ้นราคาปุ๋ยนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนวัตถุดิบนำเข้านะคะ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาปุ๋ยขาดแคลน